ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อีซักฟิตแต่ไม่ลง สวีเดนแจงเหตุเมินใช้หอกลิเวอร์พูลเกมคัดบอลโลก มือขวาแกรมพอตเตอร์กุนซือทีมชาติสวีเดนยันชัดอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าลิเวอร์พูลพร้อมลงเล่นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดเฝ้าบ้านเสมอกับสโลวีเนีย 1-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา พร้อมแจ้งเหตุผลที่ทีมไม่ใช้งานสตาร์คนสำคัญซึ่งถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองโดยที่ไม่ได้ลงเล่น สวีเดนลงบู๊เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายในรังตัวเองบู๊กับสโลวีเนียและเป็นฝ่ายไล่ตีเสมออาคันตุกะ 1-1 ในช่วง 3 นาทีสุดท้ายจากฝีเท้าของกุสตาฟ ลุนเกรน หลังเสียประตูก่อนในนาทีที่ 64 ก่อนหน้านี้ในเกมบุกไปแพ้สวิตเซอร์แลนด์ยับเยิน 4-1 พอตเตอร์ส่งอีซักลงเล่นเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังเนื่องจากเขาหายเจ็บขาหนีบเป็นปลิดทิ้งแล้ว กระนั้นก็ดีเกมเจ้ากับสโลวีเนียอดีตสตาร์ทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีชื่อนั่งข้างสนามโดยไม่ได้ลงเล่นกระทั่งล่าสุดเมื่อ 19 พฤศจิกายนสเตฟาน เพเตอร์สันมือขวาของพอตเตอร์เผยว่าทีมต้องการเก็บดาวยิงวัย 26 ปีเอาไว้เล่นเกมเพลย์ออฟเดือนมีนาคมเนื่องจากเกรงว่าเขาจะได้ใบเหลืองจนต้องติดโทษแบนเราได้รับจดหมายจากฟีฟ่าและยูฟ่าเราจำเป็นต้องเช็คอย่างถี่ถ้วนก่อนเกมมีนักเตะบางรายของเรารวมทั้งอีซักที่เสี่ยงโดนแบนหากพวกเขาลงสนามแพตเตอร์สันแจกแจง แกรมจำเป็นต้องตัดสินใจในการเลือกทีมมันเป็นสถานการณ์ของใบเหลืองมันไม่ดีเลยคุณไม่ต้องการให้นักเตะลงสนามและเล่นอย่างเกรี้ยวกราดไม่ได้มันจะทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในเดือนมีนาคมเรารู้ว่าเราต้องเอาชนะ2ทีมชั้นดีเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลออกโรงสะกิดอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาว่าควรพิจารณาในการคว้าตัวฟาบินโญกลับมาที่สโมสรในระยะสั้นอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้นั้นขาดผู้เล่นกองกลางตัวรับ ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดผมคิดว่าเราต้องการนักเตะแบบฟาบินโญในสนามเพราะถึงแม้จะมีนักเตะเก่งๆ3คนในสนาม อย่างไรอันกราเฟนแบกโดมินิกโซโบสไลและอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์ก็ตาม แต่คำว่าวินัยคงไม่ใช่คำที่เหมาะสมเพราะผมคิดว่าพวกเขาทำได้แต่คุณต้องการนักเตะที่มีวินัยแบบนั้นเพื่อคอยคุมเกมบางครั้งผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะเสี่ยงเกินไปกับการใช้กองกลาง3คนขึ้นหน้าทั้งที่กองหลังอาจจะไม่พร้อมผมคิดว่าพวกเขาต้องการความมั่นคงเล็กๆน้อยๆในตำแหน่งกองหลัง4คนและสำหรับผมฟาบินโญคือคนคนนั้นและเขาพร้อมที่จะกลับมาสู่ทีมอย่างแน่นอนคริส FT รายงานว่าตัวแทนจากลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกับอองตวนเซเมนโยและเอเย่นของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้น แหล่งข่าวยืนยันว่ามีการหารือกันระหว่างลิเวอร์พูลและเอเย่นของเซเมนโยเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมโดยนักเตะรายนี้กลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของสโมสรไปแล้วในเวลานี้ อย่างไรก็ตามบอร์นมัธจะไม่เจรจาเนื่องจากพวกเขาไม่สนใจที่ปล่อยให้เซเมนโยออกจากทีมกลางฤดูกาลวิธีเดียวที่จะเซ็นสัญญากับเขาได้คือค่าฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์ เซเมนโยมองว่าลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของสโมสรต่อไปของเขาแม้จะได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆก็ตามเขาสนใจโครงการระยะยาวในอนาคตของลิเวอร์พูลอย่างมาก ลิเวอร์พูลจะพยายามเซ็นสัญญากับเซเมนโยในเดือนมกราคมเนื่องจากพวกเขาชื่นชมโปรไฟล์ของเขาและเชื่อว่าเขาเหมาะกับความต้องการของทีมและคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินมหาศาลอีกครั้ง ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับเซเมนโยเช่นกัน แอนดี้โจนจากเดียติกรายงานว่าเมื่อลิเวอร์พูลกำลังสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ครอบคลุมที่สุดในรอบกว่าทศวรรษพวกเขายังคงให้การสนับสนุนอย่างไม่ลดละต่อนักเตะดาวรุ่ง2คนที่เก่งที่สุดของพวกเขา แม้จะมีการยกเครื่องครั้งใหญ่เกิดขึ้นในตลาดซื้อขายหน้าร้อนที่ผ่านมาโดยมีการแลกเปลี่ยนนักเตะเข้าและออกมากถึง710ล้านปอนด์แต่ทีมหงส์แดงก็ยังคงยืนยันว่าทั้งริโอเอ็นกูโมฮาและเทเนียวนี่คือหัวใจสำคัญของแผนการในอนาคตของพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามการจัดการนักเตะดาวรุ่ง2คนหลักของพวกเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องอาศัยความสมดุลอย่างรอบคอบอย่างมากอีกด้วย ลิเวอร์พูลจึงมีการพิจารณาว่าบางทีพวกเขาควรที่จะปล่อยเนียวนี่ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างต่อเนื่องหลังจากได้รับข้อเสนอยืมตัวจากหลายๆสโมสรในเวลานี้ ส่วนในรายของเอ็นกูโมฮาไม่น่าเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ริโอไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเยาวชนเลยสักครั้งในฤดูกาลนี้เนื่องจากหากเขาถอยลงไปเล่นให้กับทีม U21 เขาจะพลาดการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ 3 วันคือวันก่อนแข่งขันวันแข่งขันและวันถัดไปเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และลิเวอร์พูลก็พยายามที่จะไม่สร้างผลกระทบในแง่ไม่ดีต่อการพัฒนาของเอ็นกูโมฮาหากพวกเขามีแนวรุกทางฝั่งซ้ายที่เก่งเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะปฏิเสธได้สถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามนั่นหมายถึงการปิดกั้นเส้นทางของดาวรุ่งรายนี้ไปเลยซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรต้องการหลีกเลี่ยงที่สุดเพราะฉะนั้นการมาของอองตวนเซเมนโยอาจจะกระทบต่อริโอเต็มๆแต่ที่น่าสนใจก็คือเซเมนโยเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาริโอเองก็ด้วยเพราะตอนที่ซาร่าไม่อยู่อาร์เนอร์เองก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เช่นกัน ออปตาเว็บไซต์วิเคราะห์สถิติชื่อดังออกมาวิเคราะห์ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมถึงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่โปรแกรมเบาที่สุดในบรรดา 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกโดยออปตาคาดการณ์จาก 8 เกมที่กำลังจะมาถึงด้วยการแบ่งความยากเป็น 80-100 นั้นลิเวอร์พูลจะมีเกมหนักอยู่ที่การเล่นในบ้านเจอกับไบรตันและไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ทำให้การคำนวณความยากของลิเวอร์พูลออกมาเฉลี่ยที่ 87.3 เท่านั้นขณะที่แมนซิตี้มีเกมยากคือการไปเยือนนิวคาสเซิลและเยือนคริสตัลพาเลซทำให้ความยากเฉลี่ยอยู่ที่ 88.3 ส่วนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลมีเกมยากทั้งเกมในบ้านกับสเปอร์สัปดาห์นี้เกมไปเยือนเชลซีวิลล่ารวมถึงเกมในบ้านกับเบรนท์ฟอร์ดหรือไบรตันอีกทำให้ค่าเฉลี่ยความยากออกมาอยู่ที่ 71.4% ด้วยกัน ด้วยช่วงโปรแกรมแบบ festive ที่รออยู่ในเดือนธันวาคม อาจจะมีโอกาสทำให้สถานการณ์บนตารางมีความพลิกผันได้หรือไม่ คงต้องมารอลุ้นกัน ผู้เล่นชิงตำแหน่งปีกซ้ายตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งโคดี้กาโปและฟลอเรนเวียสต้องมาแย่งตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายไปแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้กาโปจะเป็นตัวเลือกในลำดับแรกของอาร์เนอร์มาตลอดเริ่มต้นฤดูกาลนี้ก็ตาม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเวียสที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติเยอรมันใน 2 เกมที่ผ่านมากับตำแหน่งนี้ ได้ถูกพูดคุยอย่างมากเป็นวงกว้างว่าเขาสมควรแล้วหรือยังที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งปีกซ้ายนี้ ส่วนกาโปเองก็มักที่จะทำผลงานได้อย่างดีทุกครั้งที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยเช่นกัน และ 2 เกมในเดือนนี้เขาก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่อาร์เนอร์จำเป็นอย่างมากที่จะต้องเลือกว่าใครควรจะเป็นตัวจริงของทีมหงส์แดงในตำแหน่งนี้นะครับ ตารางพรีเมียร์ลีก 2025-2026 หากไม่มี VAR ลิเวอร์พูลกำลังไต่อันดับ ในตารางพรีเมียร์ลีกที่อัดแน่นหากไม่มีสต็อกลี่พาร์คเข้ามาแทรกแซงหลายสโมสรจะมีการขยับอันดับครั้งใหญ่ นักเขียนบทละครและคอลัมนิสต์กีฬาชื่อดังชาวบราซิลเนลสันโรดริเกสไม่ปลื้มกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลนัก เขาเคยกล่าวอย่างเผ็ดร้อนว่า ถ้าวิดีโอเทปบอกว่ามันเป็นจุดโทษก็ยิ่งแย่สำหรับวิดีโอเทป มันเป็นวิดีโอเทป มันโง่ แล้วลองคิดดูว่าเขาจะพูดอะไรกับ VAR แม้จะมีการคาดการณ์ว่าจะขยายบทบาทของผู้ช่วยผู้ตัดสินวิดีโอในอนาคต แต่ในปัจจุบัน VAR ก็สร้างปัญหาให้พรีเมียร์ลีกมากพอแล้ว แทบทุกสุดสัปดาห์จะมีจังหวะปัญหาที่ถูกพูดถึงไม่หยุด หรือบ่อยครั้งก็คือจังหวะที่ไม่ได้เป่า พร้อมด้วยเสียงวิจารณ์จากผู้จัดการทีมและผู้เชี่ยวชาญ แฟนฟุตบอลมีชื่อเรื่องความจำสั้นอยู่แล้ว และผู้ที่เรียกร้องโลกที่ไม่มี VAR น่าจะลืมไปแล้วว่าก่อนยุค VAR นั้นเกมก็เต็มไปด้วยเสียงกล่าวหาว่าเข้าข้างทีมนั้นทีมนี้ไม่ต่างกัน นั่นคือที่มาของการทดลองทางความคิดครั้งนี้ โดยการย้อนกลับไปดูผลการแข่งขันทั้งหมดในฤดูกาลนี้และเปลี่ยนผลลัพธ์ภายใต้สมมติฐานว่าคำตัดสินของผู้ตัดสินในสนามถือเป็นที่สุด เราจึงได้โลกสมมุติที่ไม่มี VAR แม้โมเดลนี้จะไม่สมบูรณ์เพราะประตูที่ยิงหรือไม่ยิงย่อมเปลี่ยนรูปเกม และไม่มีใครรู้ได้ว่าถ้าไม่มี VAR เกมจะดำเนินอย่างไร อีกทั้งยังสมมุติว่าจุดโทษทุกลูกที่ VAR ริบคืนจะถูกยิงเข้าทั้งหมด แต่ก็ช่วยบอกภาพรวมได้ว่า VAR ส่งผลแค่ไหนในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งบางสโมสรได้รับผลกระทบมากกว่าทีมอื่นโดยชัดเจน ตารางพรีเมียร์ลีก 2025-2026 จะเป็นอย่างไรหากไม่มี VAR อาร์เซนอลแทบไม่โดน VAR ตัดสินแบบชี้เป็นชี้ตายในฤดูกาลนี้ เดอะกันเนอร์เคยโดน VAR ริบประตูชัยถึง 4 ครั้ง ในฤดูกาล 2024-25 ทำให้พวกเขาเสียไป 8 แต้ม ซึ่งถึงอย่างไรก็ไม่พอจะแซงลิเวอร์พูลอยู่ดี แต่ฤดูกาลนี้จุดโทษ 2 ครั้งที่ถูก VAR ยกเลิกไม่ได้ส่งผลต่อคะแนน มิเกล อาร์เตต้าไม่พอใจอย่างมากกับจังหวะที่ VAR ริบจุดโทษของวิกเตอร์โยเคเรสในเกมพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายน แม้ความโกรธนั้นจะถูกกลบด้วยประตูชัยจากกาเบรียลช่วงทดเวลาเจ็บ ส่วนในเกมพบกับฟูแล่มทีมก็ออกนำอยู่แล้ว 1-0 ตอนที่บุคโยซาก้าถูกยกเลิกจุดโทษ บอร์นมัธน่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยหากมี VAR น้อยกว่านี้ โดยเชอรี่เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติในอันดับ 9 แต่เพียง 2 แต้มเพิ่มเติมก็เพียงพอ จะพาพวกเขาขึ้นสู่ท็อป 3 แต้มเหล่านั้นอาจมาจากเกมที่เซลเฮิร์ตพาร์คในเดือนตุลาคม เมื่อประตูแรกของชองฟิลิปมาเตต้าในแฮตทริกของเขาเกมเสมอคริสตัลพาเลซ 3-3 แบบวุ่นวาย ถูก VAR ตรวจสอบแล้วให้เป็นประตูเพราะยืนไม่ล้ำหน้า พาเลซได้รับการช่วยเหลือจาก VAR อีกครั้งในเกมพบไบรตันเมื่อไม่นานนี้ ยูไนเต็ดถูกยกเลิกจุดโทษซึ่งผู้ตัดสินในสนามให้ไว้ในครึ่งแรกกับเบอร์ลี่ก่อนที่คอนฮัตซีดาคิสจะช่วยให้คายวอลเกอร์รอดพ้นจากความผิดพลาด แต่ VAR ก็ให้ประโยชน์ยูไนเต็ดในช่วงทดเวลาโดยจับฟาวล์ของเจดอนอันโตนีต่ออามัดเดียโลให้เปิดทางให้บูโน่แฟร์นันด์ซัดจุดโทษตัดสินเกมซึ่งเขายิงเข้าลิเวอร์พูลเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติเคลือบด้วยความหงุดหงิดต่อการตัดสินที่เกิดขึ้นในเกมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ประตูของเฟอร์กิลฟันได้ถูกยกเลิกเพราะแอนดรูโรเบิร์ตสันล้ำหน้าโดยไลน์แมนในสนามแต่อาร์เนอร์ สล็อตยอมรับเองว่าจังหวะก้ำกึ่งนี้ไม่ใช่เหตุผลที่พวกเขาแพ้อย่างชัดเจน เชลซีก็โดนช่วยไม่น้อยถ้าลิเวอร์พูลเสียประโยชน์จาก VAR เชลซีก็เป็นฝ่ายได้ประโยชน์อย่างชัดเจน เชลซีเจอ VAR หลายครั้งตั้งแต่เปิดฤดูกาลสัปดาห์แรกของซีซั่นเอเบรซี่เอเซ่ตอนยังอยู่กับพาเลซยิงฟรีคิกเข้าแต่ถูก VAR ริบทำให้เชลซีเก็บ 1 แต้มเต็มๆ หากไม่มีอิทธิพลของ VAR เชลซีจะมีแต้มลดน้อยลง 3 แต้มและหล่นจากที่ 3 ลงไปถึงที่ 9 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ